สวัสดีครับวันนี้เรามาส่งรถเข็นโซลาร์เซลล์นะครับ2แผงนะครับผมอยู่อำเภอปราสาทนะครับอยู่อำเภอที่เราส่งเลยนะครับเนาะ วันนี้มาส่งแล้วก็วันนี้เป็นโมเดล2แผงนะครับตัวนี้เป็นรถเข็นแบบพับได้นะครับตัวนี้เป็น2แผงนะครับตัวนี้เราใช้แผง555วัตต์นะครับเนาะใช้กับปั๊มตัวแต่ว่าปั๊มเราจุ่มลองไปแล้วตอนนี้เราลองน้ำอยู่นะครับเนาะปั๊มเราใช้เป็นเดี๋ยวผมบอกเลยนะสเปคปั๊มเป็นของ CTL นะครับ CTL 900 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น CTL 900 วัตต์นะครับท่อออกท่อดูดน้ำออกอยู่ที่4นิ้วนะครับเป็น4นิ้วเนาะ900 วัตต์ก็ประมาณแรงครึ่งนะครับเนาะ รถเข็นของเราก็เป็นโมเดลแบบพับได้นะครับก็เป็นเหล็กกัมมันไนท์เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ เป็นเหล็กกัมมันไนท์นะครับสเปคปั๊มพอดีมีกล่องอยู่ พอดีเลยสเปคปั๊มดูตามกล่องครับสเปคปั๊มตัวนี้เลยครับ นี่นะครับสเปคปั๊มเนาะพอดีมีกล่องอยู่ตัวนี้เป็นปั๊ม DC นะครับสเปคปั๊ม แล้วก็เหล็กก็โครงเหล็กก็เป็นโครงเหล็กกัมมันไนท์นะครับตัวนี้เป็นโครงเหล็กกัมมันไนท์ที่เรา เชื่อมมานะครับทำใช้งานได้ยาวเป็น 10-20 ปีเลยครับไม่ขึ้นสนิมเนาะเรา พ่นสีให้ด้วยนะครับ แล้วก็โช้คแบบนะครับเรารถเข็นเราเป็นแบบพับได้นะครับตัวนี้เป็นโช้คนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คพับได้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตพับให้ดูนะฝั่งหนึ่งเนาะ ตัวนี้เราพับได้นะครับนี่พับได้เคลื่อนย้ายได้ครับ เข็นไปไหนมาไหนได้เนาะ เก็บเราพับให้ดูฝั่งหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เวลาเราลองก็รู้สึกว่าครึ้มนิดนึงนะครับวันนี้ประมาณเวลาก็เที่ยงนะครับแต่ว่าอย่าครึ้มนิดนึง อย่าครึ้มนิดนึงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ ลูกค้าซื้อสายกับเราด้วยนะครับเป็นสาย PE นะครับสาย PE แบบสายดับเพลิงนะครับตัวนี้ก็ความยาว50 เมตรนะครับตัวนี้เราก็จุ่มไปแล้วนะครับ จุ่มไปประมาณอยู่3 เมตรนะครับหย่อนลงไป3 เมตรดูดน้ำขึ้นมาก็ประมาณ ผมตีให้ประมาณ5 เมตรนะครับประมาณ5 เมตรระยะก็จะเป็นแนวราบชันๆนิดนึงแต่ไม่ถือว่าชันมากเนาะ ตัวนี้ก็ นี่ครับส่วนบอร์ดแล้วก็แยกบอร์ดให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราก็แยกบอร์ดให้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้แยกบอร์ดออกมาจากตัวปั๊มเนาะเพื่อยืดอายุการใช้งานแล้วก็ช่วยระบายความร้อนได้นะครับเบรกเกอร์ก็เป็นเบรกเกอร์ DC 16 แอมป์นะครับเนาะตัวนี้ก็ต่อตรงเลยเนาะ แล้วก็เราก็ เข้าสายเข้าอะไรให้แบบบีนะครับเข้าสายให้เนาะมีเฟกมีเข้าสายมี เก็บสายเก็บอะไรให้แบบบีนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็นแผงโมโนนะครับแผงโมโน2ด้านเนาะตัวนี้น่าจะเป็นแผงเดี๋ยวผมดูใหม่ก่อน โอเคครับตัวนี้เป็นแผง580วัตต์เนาะ หรือว่า555วัตต์เนี่ย
555
โอ้555วัตต์ครับตัวตีครับตัวนี้เราใช้แผง555วัตต์นะครับเนาะตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำออกปลายสายนะครับตัวนี้คือสดๆเลยนะครับตัวนี้ก็ครึ้มครับตอนนี้อยากเที่ยงอยากครึ้มอยู่อ่ะผมให้ดูดวงอาทิตย์เนาะอยากครึ้มๆอยู่แต่ว่ายังมีแดดแต่ว่าครึ้มขนาดนี้ก็น้ำออกอยู่ครับน้ำออกเหมือนเดิมก็ครึ้มมีแดดด้วยนิดนึง อ่ะตอนนี้เป็นประมาณ50 เมตรลูกค้าซื้อ50 เมตรเดี๋ยวเราไปดูน้ำปลายสายนะครับเนาะ น้ำเต็มสายนะครับตัวนี้เป็นสาย PE นะครับ สาย PE ตัวนี้สามารถรถเหยียบได้นะครับ ตัวนี้มันยังครึ้มอยู่ ไปครับ ตัวนี้ก็ตรงนี้มันลงมันจะเป็นเหมือนว่ามัน แวบนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็น สายมันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเนาะตรงที่มันเลืองนวลมา ตัวนี้น้ำออกเต็มท่อนะครับตัวนี้ วันนี้ครึ้มอยู่นิดนึง อันนี้ถ่ายให้ดูสดๆเลยนะครับตัวนี้ ถ่ายให้ดูสดๆเลยครับ เราไปดูน้ำออกปลายสายกันดีกว่า ผมเดินเบาๆเนาะกลัวว่า มันจะ สั่นเนาะสั่นนิดนึงพอดีผมยังสายไม้กันสั่นอยู่แต่ว่าก็ยังสั่นอยู่ลูกค้า พี่ FC เขารีวิวว่ามันยังสั่นอยู่เนาะผมก็เลยเดี๋ยวจะถ่ายให้มันช้าลงนิดนึง เพื่อได้ลดอาการสั่น โอ้ น้ำมาแล้วครับเนาะ อันนี้น้ำออกเต็มสายนะครับโอ้ อันนี้ครับแต่ว่าครึ้มอยู่นะครับตอนนี้มันยังครึ้มอยู่ ครึ้มอยู่ ตอนนี้มันครึ้มอยู่นิดนึง มันครึ้มนะ คืออากาศมันครึ้มครับแต่ว่ามันก็ ผมดูให้ดูนะครับตอนนี้ออกเต็มสายนะครับแต่ว่าอากาศมันครึ้มอยู่น้ำเลยไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวครึ้มๆอยู่ครับดูให้ดูเมฆเนาะมันจะเป็นครึ้มๆอยู่ แดดสลัวสลัว นะครับ ตัวนี้ครับส่งไกล50 เมตรนะครับดูดขึ้นก็ประมาณ7 เมตรนะครับ ส่งไกล50 เมตรดูดขึ้นประมาณ7 เมตรเนาะ ไม่เป็นไรหรอกแซกมันจะเปียก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา โอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่นะ อันนี้นะครับสายตัวนี้นะครับสายตัวนี้ส่ง50 เมตรนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูรถเข็นอีกทีหนึ่งเนาะ นี่นะครับ รถเข็นตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้เป็นไดโว่4 นิ้วนะครับปั๊ม900 วัตต์เนาะ4 นิ้วประมาณแรงครึ่งนะครับ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับตัวนี้ไม่รวมค่าส่งนะพี่ค่าส่งเราคิดเป็นกิโลละ15 บาทนะครับ ตอนนี้แดดมาแล้ว ตอนนี้อย่าครึ้มๆอยู่เห็นไหมครับครึ้มๆอยู่ให้ดวงอาทิตย์เลย แต่ก็น้ำออกนะครับเต็มท่อครับ ตัวนี้เป็นโมเดล2แผง นี่ครับผม นู่นเลยนะครับนู่นนะครับ ความไกลนะครับเหมือนส่งได้เป็น100 เมตรครับแต่ว่าตอนนี้ส่งแค่50 เมตรครับลูกค้าซื้อสาย50 เมตรเนาะ เรามาดูรถเข็นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เหล็กกัมมาไนท์นะครับเนาะรถเข็น2แผงนะครับโมเดลนี้นะครับ เผื่อใครสนใจนะครับผม ชุดนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยครับไม่รวมสายส่งนะครับแล้วก็สายไฟยาวที่20 เมตรนะครับเราขายที่ 17,900 บาทนะครับผม ฝากกดไลค์ลูกค้าสนใจก็จะมีเบอร์โทรตรงถ้าเป็น YouTube ก็จะมีตรง ถ้าเป็น YouTube จะมีเบอร์โทรตรงชื่อ YouTube เลยนะครับ ถ้าเป็นไลน์ก็จะมี เบอร์โทรตรงหน้าโปรไฟล์ของไลน์นะครับผม สอบถามได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มหรือว่าตัวรถเข็นนะครับผม อันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ติดตามฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ปลาไม่ค่อยมีเลย